โอ้ ขนาดได้นะคุณครับ เอาครับ สวัสดีครับ โอ้ย นะครับ กดคังครับ กดคัง โอ้โห สุดยอดมากครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะครับพี่น้องครับ บ่าวผู้ไทย มาใหญ่กับไทยยอมไปหากินกับพี่กับน้องไทโซนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะบ่ได้มาคนเดียวครับพี่น้องครับ มากับพ่อหนูนาเจริญครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ก็สิพาตู้ลมนะครับ ไปยามเบ็ดยามแลงครับพี่น้องครับ
พูดขึ้นพูด
ฮะ อ๋อ นะครับ ปกติการยามเบ็ดก็สิยามยามเช้าครับ แต่ว่ามื้อเช้านี่นะครับพี่น้อง วังสวย มื้อสวยนะครับ เพิ่นได้ไปซอกไปหาไปปีนกอไผ่ครับ เกือบแม่นโปดว่าซั่น <laughs> นะครับ ไปหาด้วงไม้ไผ่หรือว่าหนอนไม้ไผ่นะครับ เพิ่นได้มาตามไว้นะครับ เพิ่นไปยามมาประมาณ 3 โมงนะครับ อุ้ย 3 โลครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ 4 โมง 5 โมงแล้ว คือสิได้ 5 โล 6 โลพุ้นละ คันแม่นกันได้ ประมาณนั้น เอาตามโมงนะ โอ้ คือตามหลักเลยซะนะ ฮะเลย เออ นะครับ ใช่ บ่าวแสงนะครับ เอาเฮือนะครับ
อยู่แล้ว
มาเจอไหม
ไปไหม ฝึกฟังไหมไปเลย
ว่า นะครับ นะครับ ฝึกวิธีเอาเกือบแตะว่าลบแสง ว้าย เฮ้ย โอ้ ว่าสิตามจันทร์พบ ได้ใส่เฮือขึ้นไปอยู่บ่ ยามเอาเฮือขี่ขึ้นไปอยู่บ่
ว้าย เฮือขี่ไปยังไง
บ่ โอ้
ติดเครื่องพุ่นเลย ฮอดพุ่น ยามเสียก่อนสองเพียงแล่นเลย
โอ้
มาจะไม่ยามเนี่ย
นะครับพี่น้องครับ
เขาได้ตามไปเรื่อย
เออ โอ้ย คือจะล่มนะครับพี่น้องครับ มื้อเช้านี่ก็ล่มครับ อู้ เขาเฮ็ดหยังคือหลายคนเลยจ้ะ
เบ็ดจังวะ
โอ้ แต่ม่วนแท้ ฮะ บ่ เขาได้หลายบ่ปลาเบ็ดนะ โอ้ เขาตึกอยู่นี่บ่เลย โอ้ โอ้ มื้อนี้ มื้ออื่นนี่สิลองเฮ็ดคลิปดีๆ อยู่ดอกนะครับ เฮากันนะครับ มื้อนี้นะครับ เปลี่ยนเหยื่อนะครับ ก็อยากให้พี่ให้น้องนะครับ ดูหลายรูปแบบนะครับ หนึ่ง เหยื่อไส้เดือน บางคนก็ฮ้องเหยื่อธรรมชาติ เหยื่อทิพย์ก็คือเหยื่อสารพัดประโยชน์ กินสู่ปลาครับ เหยื่อตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนที่เฮาไปตามมื้อวานนะครับ เอ้ย เด้ มื้อวานนี่ก็ส่วนมากแล้วก็กินก็สิเป็นปลาปากคำ ปลาอะไรประมาณนั้นครับ ยังคลิปเรายังบ่ขึ้นครับพี่น้องครับ นะ สำหรับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้นี่จะเป็นตามหนอนไม้ไผ่นะ อย่าพาเบิดเด้อ เราหั่นเด้อ ไปกินนำนะ <laughs> ครับ พี่น้องครับ มาให้อาหารปลา มาซิดเบ็ดนะครับ ตามเบ็ดกับมาซุ่มแซวกันครับพี่น้องครับ เนี่ย มันก็เอาเหล้าเอายามากินพร้อม บ่คล้อง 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 บ่คล้องครับ ดึงให้มันอ้วยได้ล่ะ โอ้โห ไม่มีของ ไม่มีของครับ เพิ่งไปจะเพิ่งไป โอ้ อยากหัวท้าย บ่น้ำซึมๆ อยู่แต่หน่วย เดี๋ยว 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 ไอ้เพเฮือนเพซ่านเดี๋ยวนี้วะ ฮะ บ่ บ่ ว่าไปเพเฮือนเพซ่านแล้ว บ่แม่นแนวเด้อ อย่าผิดลูกผิดเมียยามแลง <laughs> แล้วก็ตามไปพร้อมครับพี่น้อง อุ้ย นะครับ มื้อนี้จะค่ำแล้วครับ 26 25 13 14 ค่ำนะครับ วันที่ 27 ครับ วันลอยกระทงครับพี่น้องครับ เป็นมื้อสุดท้ายของบุญออกพรรษาครับ มื้อคืนนี้ลอยกระทงอยู่ไอ้พะนอมครับ เสร็จไปหนึ่งศพครับ รถเหยียบแปะแลบแซบครับ น่านมาแล้วครับ เอาละครับ เออ
ปลานาง
เออ ฟิชนาง <laughs> ปลานางครับพี่น้องครับ ปลานาง ปลานางน้อย
นางยังบ่ใหญ่
เออ ได้จักท่อเนี่ย ได้จักท่อ
ได้สามบั้ง สี่บั้ง
ได้สามบั้ง หลายเติบได้ฮะเนาะ 200 300 ตัวเนาะ โอ้ ปลากอไผ่ผมนี่นะ น่ากระเสิร์ฟนี่ไหม อู้ ครับ เดือนแจ้งครับพี่น้องครับ เดือนออกแล้วเด้อครับ มื้อนี้อยากมานอนเบิ่งเดือนอยู่เลยครับพี่น้องครับ เฮ้ย วันที่ 27 กะ 27 นี่กะ 15 ค่ำละนะครับ มื้อนี้ 25 ครับ เหลืออีก 13 ค่ำแล้วมื้อนี้
13
เออ 13 แล้ว น้ำมันเวิร์นมาบ่นี่ มันอ้วยอยู่ นั่น แต่ละ เพิ่งออกจากห้องประสูติครับ <laughs> สองแต้มนะครับ สองแต้มนะครับ อ่ะ เก็บปลาแดกครับพี่น้องครับ ปลาแดกปลาแห้งนะครับ ซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับ ซ้ำนี่ มาอีกแล้วครับ บึ้บ โอ้โห ครับ นับมานั่งพี่น้องครับ นับมานั่งพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ปลาปอดแปด ปลาปากหางแดงครับพี่น้อง ปลานางครับพี่น้องครับ โอ้ แซ่บนะครับเนี่ย ตัวใหญ่ๆ นะครับ ลาบ อุ้ย ลาบมัน นะครับ ลาบก้อยนะครับ เอ้ย มดแดงครับพี่น้อง ไข่มดแดง ไข่มดไห้นะครับ แซ่บครับ อู้ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ตัวนี้มันเป็นปลาใช่ครับเนี่ย มันเป็นปลาเกิด ไปครับ อู้ คนบักใหญ่บักเตะบักเกิดกินหน่อยเท่านั้น เอาแล้ว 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 สั่นมากระดิ่งแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ เออ ทางแสงมา จึ๊ก อี เคลื่อนเนาะ เอาโซ่กันนะเคลื่อนเด้อ โอ้ย สู้ขนาดครับ สู้เบ็ดขนาด สู้เบ็ดขนาดครับ จึ๊บ อายนะ โอ้ ยี่สกครับ ยี่สกเทศครับ
ปลาเอิน บ่แม่นปลาเอิน ปลาเนี่ย
เอ้า ปลาเอินครับ ยี่สกครับ โอ้ มันแห้งได้ปลาเอินนะ อันนี้ปลาปากคำ เฮ้ย
แปด
เอ้ย ปลาหางแดงครับ ปลาปากหางแดง บ้านเฮาฮ้องปลาแปดแปดครับ อุ้ยครับ ฝ่ามือเลยครับเนี่ย นี่ครับ ฝ่ามือครับ <laughs> ใส่อยู่ครับพี่น้อง ใส่อยู่ ใส่อยู่ เห็นแรกก็ได้สามสี่ตัวครับพี่น้องครับ โอเคเลยครับ ครึ่งคุครับ รอบเมื่อกี้ครับ โอ้ย สุดยอดขนาดครับ มื้อนี้ครับ น้ำแรงครับ นะครับ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็โปรเบ็ดครับ ซื้อมาจากสกลนครครับ ตุกละ 3 บาทครับ ตั้งใจว่าจะซื้อมาทำระบบน้ำหยดครับ แต่บ่ได้เป็นน้ำหยดครับ เป็นตุก เป็นโป <laughs> เบ็ด โปมองเบิด เฮ้ย เฮ้ย น้ำโขงมันตื้นกันย้อนเขาข้อหนูเนี่ยครับ ตะเปื้อยนะครับ ขนหินลงมาถมน้ำของครับ <laughs> โอ้ ค่ำมาแล้วลมครับพี่น้องครับ นะ ก็มีส่วนครับ มีส่วนนี่ ลมแฮงกับปลาก็บ่กินเบ็ดครับ ก็คือใส่เบ็ดให้มันตีนะ ตีน้ำนะครับ อุ้ย โอ้ ไว้ตามเบ็ดใหญ่ไว้บ่ ไว้ตามเบ็ดใหญ่ไว้บ่ พอปลากินเบ็ดต้องไปตัดปรึ๊บไปเลยครับพี่น้องครับ ตัดปรึ๊บ โอ้ คันสมอง บ่ร้อนติ ไม่ร้อนติ เฮ้ย มาอีกแล้วนะ บึบมาแล้วนะครับ มันสิหันระบบอัตโนมัติครับ บึบนะ อุ้ย ครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ ตัวเมื่อกี้ครับพี่น้องครับ เนี่ย ขาวอักลาก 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 เฮ้ย ไปกองประชุมกันนะครับ ร่วมกันอยู่ใช่ไหม สระน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ทั้งเนื้อกินดีอยู่มึงเป็นเนี่ย โอ้ย เฮ้ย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 โอ้โห มาดูมา ในลายป่าอยู่ครับพี่น้องครับ <laughs> อุ้ยครับ โอ้กินเลือกไปนะ บึ๊บโอ้เฮ้ยที่บ่ฮอดวะ เอามือกูดิ ครับพี่นะครับ กดคังครับกดคัง โอ้โหสุดยอดมากครับกดคังครับ อ่ะ ไปยอดมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยว นะครับ โอเคแล้วครับพี่น้องครับ สุดละ ยังอยู่โอ้ครับพี่น้อง ไป มาอีกมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมามันจะตอบมาโอ้ บึ๊บโอ้ยยังก็ยังใจแคบนะแม่ โอ้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวครับ โคตรมานครับโคตรมาน ส่องให้ป่าดูๆครับพี่น้องครับ ส่องป่าดูๆ พี่น้องจึงตื่นเต้นไปด้วย โอ้ย่ามนี่นะมันกินเนาะเนี่ยไอ้ดวงนี่เนาะ ยับเหยื่อที่เราใช้นะครับ นะพูดกันอีกครั้งนะครับ กระซิบนะครับ นะครับเป็นหนอนไม่มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว ตุ้ยนะครับ นะครับมาอีกแล้วครับโอ้โหครับสุดยอดจริงๆครับพี่น้องครับ เบอร์จากท่านแม่ดีครับครับดูมุมสูงครับพี่น้องครับ โอ้โห หนอนไม้ไผ่ครับพี่น้องกับด้วง เขาฮ้องบ้านเฮา บ้านฮ้องหยัง ด้วงเนาะ
ก็นั่นแหละ เขาขายตลาดลาวไว้เนาะ
เขาคั่วกินนะ
เออ
โอ้ เขาไปซื้อตัวเขาคั่วมาบ่ได้บ่ตอนนั้น ฮะ เขาไปซื้อตัวเขาทอดมา
บ่ได้ เขาบ่คั่ว
บ่ โอ้ ครับพี่ นะครับพี่ วันจันทร์วันห้าเนาะ บัดไปแล้วบ่มีเห็นบ่ แต่ว่าตอนบ่ไปแล้วว่ามีเบิด <laughs> ตามไปพร้อมกันไปนะครับ ทางเหนือจักเพียกกับทางเหนือ สอง โอ้ นะ ท่านพี่น้องครับ โคตรขี้ฝาครับ มันคือคักแท้ครับพี่น้องครับ อะไรมา อะไรมา โอ้โห โทษ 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 บอกเก็ตครับ ได้ 2 โลไปแล้ววันนี้ครับ มื้อเด้อ คลิปแล้ว ตึกเบ็ดตึกปลานะครับ คลิป นั่งกลางเลยบ่ โอ้โห ไปเลยครับพี่น้องครับ อีกสองเพียครับ อยู่ทางเหนือครับ ทางเหนือ ทางเหนือ คือทางเหนือครับ คือทางเหนือครับ ดู ดู ดูทางหลัง โอ้ ได้ 2 โลไหม เฮ้ย 11 ครับ ทางหัวเหนือได้จะขวดแล้ว ได้จะขวดแล้ว โอ้ โถ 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 โอ้ ขนาดได้นะคุณครับ เอาละ เฮ้ย สวัสดีครับ โอ้ย ปลาเข้ากันเต็มเลยครับ อันเนี้ยเลยครับ เครื่องลำเฮือ เครื่องลำเฮือ พ่อกตัญญูครับ อุ้ย ที่ว่าโอ้ ขนาดได้อยู่ 2 โลแล้วนี่ เอาขึ้นไปสาย 3 โลแล้ว <laughs> เออ ตามรอบที่ 3 ของเฮานะครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ อุ้ย โอ้ คือม่วนนะครับนะ ตลาดนัดบ่ นะครับขึ้นมานะครับราวที่3ของเขานะครับ นะครับ
โอ้ยซอกเอาทั้งดงพระท้ายพุ่นเลย <laughs> ซอกไปแล้วพุ่นแหละ ให้เธอลำบังแล้วได้แล้ววะพอได้ตาม นะ เครื่อง ได้นะผมบ่ได้ลูกใส่ ไปหากุมามื้อนี้
มันอยู่น้ำไม้อ่ะไปไม้ไฟบ้านบ่ โอ้โหยังได้เก็บครับพี่น้องก็ได้เก็บโอ้โห ครับสนุกมากๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งกันเจ้าๆไปเลยครับพี่น้อง <laughs> เครื่องคุแล้วครับนี่ประมาณนี้ โอ้โห มันแห้งได้ฝ่ายมันดูน้ำเนาะ เออ ลงมาลงมาครับพี่น้องลงมาบุ๊บอุ้ย เห็นปะครับ
มันตึกตึกตึกอยู่
โอ้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วเฮ้ย อย่า แต่มันกินมันสิส่งอาการนะครับพี่น้องครับนี่
มาย้อน
โอ้ ไปย้อนไปย้อนครับไปย้อน ถ้าปลาพวกนี้ต้องฟ้าปลดดิ มันจากตามน้ำมันจะรุด เนี่ยปลาพวกนี้สิละ เพลงคลาสสิกแท้ผู้ใหญ่บ้านนี่วะ โอ้ยเพลงอยู่นี่เพลงนี้สะดุ้งนี่เนาะ โอ้ดูเพลงนี้นะพอกระจายข้าววะ
เนาะ มาย้อนอีกแล้ว
บ้า ครับพี่น้องครับเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ว่ากลางคืนสิมากินมันกันตะหนู
กินตลอด
ป้าเขามาตามมาคืนนะ
โอ้ยมาคือยาก
เนาะอันตรายเนาะ อันตรายครับกลางคืนนี่อันตราย หลายสิ่งหลายอย่างครับ แหววแหววแหวว โอ้ เสียงจั่นครับนะครับ มอไซค์ครับพี่น้อง ด้านทิศเหนือนะครับ ก็คือเมืองปากกระดิ่งนะครับ อุ้ย นะครับ เสี่ยวเหยก็ไปถ่าอยู่ปากกระดิ่งนะครับ บอกให้ตู้ลมพาเลาะนำไปว่าซั่น อุ้ย ครับพี่น้องครับ กับเรานี่ก็เป็นผลงานของเฮานะครับพี่น้องครับ นะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ยามแลงครับพี่น้องครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ จากลาพี่จากลาน้องไปส่ำนี้นะครับ นะ สำหรับการไลฟ์สดของเฮายังอยู่ครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศสำหรับคลิปตัวนี้นะครับพี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะนะครับ พอดูน่าจะเริ่มกันจากลาพี่จากน้องนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ นะครับ หมานคักครับพี่น้องครับ นี่ครับผลงานของเฮาครับพี่น้องครับ อยู่ในเฮือนก็ 3 โล เฮาไปติดไปแล้วครับ บรรยากาศยามแลง ไปแล้วครับพี่น้องครับ